ครับ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าในเมื่อต้นทุนมันมีความสำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นหลายธุรกิจนะครับจะต้องมีเรื่องของอาการที่จะต้องหาระบบนะครับหรือว่า วิธีการนะครับนะโดยที่องค์กรจะต้องสร้างความ มุ่งมั่นนะครับแล้วก็มุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาระบบข้อมูลต้นทุนนะครับโดยเฉพาะข้อมูลต้นทุนเพื่อเอามาใช้ในเรื่องของการ ดำเนินงานด้านการกำหนดกลยุทธ์เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ ซึ่งการที่เราจะสร้างระบบต้นทุนที่ มีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลนั้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการลงทุนนะครับนะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลงทุนด้านระบบนะโดยเฉพาะระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าระบบ ไอ ที เนาะนะซึ่งมันก็ต้องมีการลงทุนในสินทรัพย์นั่นเองนะครับ นอกจากเราจะทำการลงทุนในสินทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ ธุรกิจห้ามลืมเลยก็คือ เรื่องที่จะต้อง สร้างความเข้าใจนะครับหรือว่าสนับสนุนนะหรือผลักดันนะครับให้บุคลากรหรือพนักงานในองค์กรเนี่ยนะครับได้ ได้ได้ได้ศึกษานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ การที่จะนำข้อมูลต้นทุนเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการบริหารงานแล้วก่อให้เกิดผลดีกับธุรกิจของตนเองให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น การให้ความรู้แก่พนักงานนะครับนะเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถจะนำ ความรู้นั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับโดยที่จะ สร้างระบบแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ความเป็นรูปธรรมนะครับให้กับ พนักงานได้มองเห็นนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าเออการใช้ระบบต้นทุนมา ใช้ในการบริหารงานโดยเฉพาะ การกำหนดเป็นกลยุทธ์นั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพนะ ผลิตภาพแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพคุณภาพ นะครับแล้วก็สร้างความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานนะครับให้สามารถพิสูจน์ได้เห็นความเป็นจริงที่เกิดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ข้อมูลต้นทุนนะในการบริหารเชิงกลยุทธ์นั่นเองนะครับนะทีนี้ ในเมื่อต้นทุนมันมีความสำคัญขนาดนี้เนี่ยนะครับเรามาดูที่ครับว่าถ้าเราเอาต้นทุนนั้นมา กำหนดเป็นวิธีการหรือการดำเนินงานในลักษณะของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดความสำคัญนะอย่างไรได้บ้างนะครับ โทษทีครับ ไปยาวเลย นะครับ ความสำคัญของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ Importance of Strategic Cost Accounting นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปก่อน หน้านี้นะครับว่าการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นนะเป็นเครื่องมือในการบริหารงานที่จะก่อให้เกิดคุณค่า และก็สร้างความสำคัญนะครับนะที่จะสามารถนำข้อมูลนั้นเนี่ยมาทำการวิเคราะห์นะครับ ให้เกิด เป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็ส่งผลดีต่อการดำเนินงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนนะเรื่องของการควบคุมหรือการตัดสินใจต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับ รวมทั้งจะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดตำแหน่งของเรา นะว่าเราจะอยู่ระดับไหนในตลาดการแข่งขันที่ มีความรุนแรง มากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ยก็จะสร้างความได้เปรียบเชิงแข่งขันนะก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็มีความยั่งยืนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยนะมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างความโดดเด่นนะครับ ให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เนี่ยมันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้มีส่วนได้เสียนะทั้งผู้มีส่วนได้เสียภายในธุรกิจ และก็ภายนอกธุรกิจของเรานะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับในเรื่องของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ยว่าสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ก่อให้ประสิทธิก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลเนี่ยอย่างไรกับการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ เราก็จะมาสรุปความสำคัญของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์ว่า การบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อการดำเนินงานนั้น ในได้อย่างไรหรือว่าด้านใดได้บ้างนะครับ เรามาดูนะครับอันแรกนะครับนะ ความสำคัญของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์ก็คือหนึ่งนะครับการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์มีความสำคัญกับการลดระยะเวลา ถ้าเรามีการบริหารต้นทุน เชิงกลยุทธ์อย่างดีแล้วเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดการลดเวลา ถามว่าการลดเวลามันก่อให้เกิดอะไรก่อให้เกิดการลดค่าใช้จ่ายไงนะเพราะถ้าเราใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานหรือทำงานอะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่ในขณะที่เราสามารถประหยัดเวลาในการดำเนินงานได้มันก็จะทำให้เราทำไมครับสามารถที่จะ เกิดผลการดำเนินงานที่ดีนะครับหรือว่า สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้นั่นเองนะครับนะตัวอย่างนะครับนะ ถ้าหนูสามารถที่จะลดระยะเวลาการติดตั้งเครื่องจักรหรือการตั้งเครื่องจักรได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะผลิตสินค้าได้ได้เร็วขึ้นถูกไหมนะเพราะเราไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการ ติดตั้งเครื่องจักรนะมันนานนะครับนะเราสามารถที่จะติดได้ระยะเวลาอัน สั้นนะครับเมื่อเราติดสำเร็จได้เร็วเราก็สามารถที่จะผลิตสินค้าออกมาขายสร้างรายได้กลับเข้ามาในธุรกิจเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นะ แต่เราสามารถที่จะยกเลิกกิจกรรมการเก็บรักษาวัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าการเก็บรักษา วัตถุดิบนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลก่อให้เกิดต้นทุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ ยกเลิกกิจกรรมหรือว่าการดำเนินงานที่เก็บรักษา วัตถุดิบที่มันยุ่งยากหรือว่าต้องลงทุนเยอะๆเนี่ย สามารถตัดตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผลประกอบการของเราทำไมครับ <coughs> ดีโทษนะครับ <coughs> โทษนะครับดีขึ้นนะครับ นะ คุณอย่าลืมนะการเก็บรักษาวัตถุดิบเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้เรื่องของ อากาศนะโดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิเป็นตัวควบคุมเนี่ยนะเช่นจะต้องเก็บไว้ในที่เย็นเนี่ยโอ้โห การทำความเย็นต้องใช้ไฟเปลืองมากเลยใช่ไหมครับนะเหมือนคุณเปิดแอร์นะดังนั้นมันถ้าเกิดเราสามารถที่จะไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้เยอะหรือว่าเราไม่ต้องสต็อกไว้เลยเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการให้วัตถุดิบนั้นมันมาถึงธุรกิจเราได้อย่างทันเวลาเนี่ยนะ นะที่เรียกว่า just in time เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดหลังๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ เรามาดูความสำคัญของการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์ข้อที่สองนะครับนะ เขาบอกว่าการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์มีความสำคัญกับการปรับปรุงนะ ถ้าคุณสามารถที่จะใช้ข้อมูลต้นทุนเนี่ยมาวางแผนในเรื่องของการปรับปรุงได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถสร้างผลการดำเนินงานได้โดดเด่นหรือว่ายั่งยืนได้นะครับปรับปรุงในเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของการออกแบบสินค้านะถ้าหนูสามารถที่จะออกแบบสินค้าโดยใช้ปริมาณวัตถุดิบที่มันประหยัดขึ้นนะครับหรือสามารถที่จะออกแบบสินค้าแล้ว ก่อให้เกิดการประหยัดต้นทุนในการผลิตหรือนะครับสร้างอรรถประโยชน์ในการผลิตสินค้านั้นออกมาให้ลูกค้าสามารถที่จะใช้ได้อรรถประโยชน์ได้มากขึ้นเนี่ยลูกค้าเขาก็คงจะติดใจแล้วก็กลับมาเป็นลูกค้าเราอย่างอะไรครับอย่างต่อเนื่องนะครับมีความจงรักภักดีต่อสินค้าเราถูกไหมเพราะว่าสินค้าเรานั้นเนี่ยออกแบบมาแล้วสามารถที่จะ ทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายอรรถประโยชน์นะครับนะ นะเช่นเดียวกันครับถ้าคุณสามารถออกแบบกระบวนการผลิตนะครับหรือกระบวนการใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในธุรกิจเราเนี่ยนะครับ นะ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ทำให้คนที่อยู่ในกระบวนการผลิตสินค้าเรานั้นเนี่ยนะเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ถูกต้องนะเพราะคุณลองคิดดูว่าถ้าคนงานหรือคนที่อยู่ในกระบวนการผลิตเนี่ย นะสามารถที่จะเข้าใจกระบวนการผลิตที่ดีจากการที่เราสร้างความเข้าใจกับเขาเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เขาอะทำงานได้มีความรวดเร็วขึ้นนะหรือว่าสามารถที่จะทำงานที่ก่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพหรือว่ามีอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นสินค้าที่ ไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียนะระหว่างการผลิตนะเพราะว่าสามารถที่ผลิตสินค้าได้ตามรูปแบบที่มีการออกแบบได้อย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้สินค้าที่ผลิตออกมานั้นเนี่ยมีคุณภาพสูงนะแล้วคุณคิดดูที่ว่าคนที่ทำงานใน กระบวนการผลิตที่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปอะว่าว่าเป็นกระบวนการผลิตที่ทุกคนมีความเข้าใจและสามารถทำงานได้อย่าง อย่างอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลเสียกับกระบวนการผลิตเนี่ยพนักงานเขาจะทำไมครับเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขามีความ ปลอดภัยอะเนาะสามารถสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้กับ คนทำงานได้มันหนูลองคิดดูว่าถ้าคนทำงานเขาทำงานได้อย่างมีความสุขอ่ะคุณคิดว่าผลผลิตที่ออกมามันจะไม่มีคุณภาพเยอะหรือแล้วมันจะไม่มีการผลิตสินค้าได้ เขาเรียกอะไรนะเป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าตามแผนที่วางไว้เลยหรือเพราะว่าพนักงานทุกคนทำงานแบบนะครับแบบมีความสุขนะครับแต่ผลผลิตที่ได้ออกมามันก็เป็นไปตาม แผนที่วางไว้ทุกอย่างนะครับ อันต่อมาครับ นะ การบัญชีต้นทุนนะเชิงกลยุทธ์นะครับมีความสำคัญกับการจัดเตรียมข้อมูลนะครับจัดเตรียมข้อมูลให้ใครครับก็ให้กับผู้บริหารไงเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าข้อมูลต้นทุนเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะ การที่เราสามารถที่จะใช้ ข้อมูลเชิงต้นทุนนั้นเนี่ย <coughs> มา support ผู้บริหารได้เนี่ยมันก็จะทำให้การตัดสินใจหรือว่าการดำเนินงานนะครับของธุรกิจนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลเสียกับการตัดสินใจนั้นๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลสำหรับผู้บริหารที่เกี่ยวกับการกำหนดตัวผลักดันต้นทุนนะที่เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดต้นทุนภายในกิจการเนี่ยมันก็จะชัดเจนขึ้นอาจารย์ตัวผลักดันต้นทุนหมายความว่าไงก็หมายความว่ากิจกรรมที่จะก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายถ้าคุณสามารถที่จะรวบรวมต้นทุนของสิ่งที่จะก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายในอนาคตได้เนี่ยผู้บริหารเขาก็สามารถที่จะวางแผนควบคุมและก็ตัดสินใจเกี่ยวกับต้นทุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับ ตัวต่อมาครับนะ นะ โทษโทษครับ นะ การบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์มีความสำคัญกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลอะไรที่ การบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นจะ ช่วยนะครับก็คือข้อมูลต้นทุนกิจกรรมที่แท้จริงนะที่มีผลกระทบกับลูกค้าทั้งภายในและก็ภายนอกกิจการนั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ย นะครับจะเน้น ข้อมูลต้นทุนที่เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบโดยเฉพาะกับลูกค้านะครับ ทั้งลูกค้าภายในและก็ภายนอกกิจการ ลูกค้าทั้งภายใน ลูกค้าภายในคืออะไรก็คือบุคลากรภายในนั่นแหละนะครับ ที่เขาจะต้องใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับนะในขณะที่ลูกค้าภายนอกเขาก็ต้องการข้อมูลตัวนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะ สามารถวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ลงทุนหรือสิ่งที่เขาได้รับไปนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ต่อไปครับ การบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ มีความสำคัญกับการตัดสินใจนะเมื่อกี้อาจารย์ก็ได้พูดเกริ่นๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ข้อมูลต้นทุนนะครับนะในสถานการณ์นะครับ ที่ต่างกันนะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภายในหรือภายนอกนะครับล้วนแล้วแต่ที่จะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริหารทั้งสิ้นนะครับนะคุณอย่าลืมว่าถ้าคุณทำธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับการตัดสินใจแน่ๆก็คือเรื่องของซัพพลายเออร์ใช่ไหมครับโดยเฉพาะผู้ขายวัตถุดิบให้เรานะครับนะเขาจะสามารถส่งมอบวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะในจำนวนที่เราต้องการแล้วก็ตรงตามเวลาเราตรงตามเวลาที่เราต้องการหรือไม่นะครับนะซึ่งตรงนี้แหละนะการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์ก็จะมีความสำคัญนะที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะซัพพลายเออร์อย่างเดียวนะครับนะ ในด้านของโลจิสติกส์นะคือเรื่องการขนส่งก็มีผลนะครับเพราะว่าการกระจายสินค้านั้นเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเรานั้นเนี่ย สามารถที่จะตีตลาดได้ในวงกว้างหรือวงแคบนะก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของผู้กระจายสินค้าหรือระบบโลจิสติกส์นั่นเองนะครับนะตัวลูกค้าเองหรือผู้มีเกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับกับการที่เราจะตัดสินใจนะครับภายใต้นะการบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์ด้วยนะครับ อันต่อมานะครับนะ การบัญชีต้นทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ นะ มีความสำคัญกับการพัฒนาและก็ประยุกต์ใช้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกจำได้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ถ้าเราจะพัฒนาระบบข้อมูลต้นทุนนะครับเพื่อใช้ในการวางแผนกลยุทธ์นั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือการให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นการให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้แบบ one way ก็คือเราให้เขาหรือว่าทั้งเราและเขามีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะเกิดให้ ก็จะเกิดให้ก่อก็จะก่อให้เกิดนะครับกระบวนการดำเนินงานนะครับในกิจการที่จะสามารถทำให้เราลดต้นทุนได้เพราะอะไรเพราะว่าเราเรารู้ว่าอันไหนที่ลดต้นทุนได้เราบอกเขาหรือเขารู้ว่าอันไหนลดต้นทุนได้แต่เราไม่รู้ก็บอกเราก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็จะทำให้กระบวนการนั้นเนี่ยก่อให้เกิดการลดต้นทุนแล้วก็ส่งผลต่อธุรกิจเราได้อย่าง เรียกอะไรอย่างที่จะ เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้แน่ๆนะครับ